ครับสวัสดีครับหลังจากที่เราต่อวงจรควบคุมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อ วงจร power นะครับ วงจร power ก็จะเป็น ตามนี้นะครับวงจร power วงจร power ก็จะไม่ซับซ้อนนะครับก็จะต่อตรงๆเลยนะครับออกจาก แหล่งจ่ายเข้าหา magnetic magnetic เข้า overload overload ลงหา MOTOR โดยตรงเลยนะครับตัวนี้ ให้เรามาต่อกันเลยครับว่าต่อยังไงนะครับต่อง่ายๆครับ ลำแรกก็ต่อ ไปลงมาจากเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ลงมาหา magnetic เลยนะครับ นี่ก็จะเข้าขา contact ของ magnetic นะครับ เส้นนี้ เส้นที่สองก็จะเป็น neutral เข้าขา magnetic ขาหนึ่ง แล้วก็กำหนดให้ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง แอล สอง ผ่านลงมานี่ นี่นะครับ สองตัวนี้ผ่านลงมานี่จากลายเข้ามานี่เข้าหา magnetic ออกจาก magnetic ปุ๊บเจอ overload ตัวนี้ overload ก็จะปรับค่า overload ได้ตาม MOTOR นะครับ ถ้าเป็น MOTOR หลายแรงแล้วก็หาซื้อชุด overload ชุด magnetic แอมป์สูงขึ้นนะครับ นี่ก็จะต่อออกจาก overload ปุ๊บก็จะมาเข้าหา MOTOR MOTOR สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะมีสองสายนะครับ แล้วก็ต่อเข้าหน้า contact ออกจาก overload เลยนะครับ นี่ก็ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลอง เสียบปลั๊กดูนะครับ นี่เป็นเบรกเกอร์ ยกเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ ตอนนี้ก็ MOTOR ก็ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ ก็สามารถเอาไปต่อ ใช้งานได้เองเลยนะครับ ก็เป็นวงจรง่ายๆครับที่สามารถทำเองได้นะครับ หรือว่าใครอยากทำเองซื้ออุปกรณ์มาต่อเอง เข้ากับตู้ control นะครับตัวนี้ก็ประหยัด ตังไปหลายบาทนะครับจากที่เราจะซื้อ ตู้ control ราคาตู้หนึ่งราคา สามพันห้าร้อย เงี้ย เราก็ ซื้ออุปกรณ์มาทำเองหมดไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถควบคุมการทำงานของ MOTOR ได้ ง่ายนะครับตัวนี้ ข้อดีของการมีชุด overload ชุด magnetic ก็จะเป็น ป้องกัน MOTOR เวลาโหลดเกินนะครับ magnetic ก็จะตัดการทำงานนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องเครื่องมือช่างนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปก็จะมีอะไรให้ ดูอีกนะครับก็กดติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ